Minor 2เนี่ยใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะครับ ทางพวกผมเนี่ยก็เตรียมพร้อมกันทุกอย่างครับทุกทางเลย ไม่ว่าจะเก็บเลเวลทำของทำคอลเลกชันอื่นๆ อีกเยอะแยะเต็มไปหมด เพื่อจะรับมือ Minor 2ที่กำลังเข้ามานี้นะครับ โดยตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 2 อย่างหลักๆครับที่อัปเดตเข้ามาแล้วเราต้องปรับตัวนะ นั่นก็คือ 1. เปลี่ยนวัน war จากวันพุธเป็นวันอังคาร นั่นก็คือเราจะ war วันอังคารกับวันเสาร์ครับ แล้วก็อย่างที่2เนี่ยคือออฟแมวอาวุธออฟแมวออฟเอคาร์ดออฟซีก็อตออฟอะไรก็ช่างแม่ง ที่แม่งแดกตังค์ชิบหาย พูดแล้วก็ยังหัวร้อนไม่หายเลยครับ ไป เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังบรรยากาศกัน แต่บอกก่อนว่าไอออฟแมวเนี่ย เราต้องใช้ไวเบในการออฟแบบเยอะมากๆ แล้วก็เงิน M เยอะมากๆ โอลิเยอะแม่งเยอะทุกอย่างเลย ฉะนั้นสิ่งแรกที่จะต้องมาก็คือ TOT ครับ ได้ทั้งเก็บเลเวล ได้ทั้งไวเบไปใช้ออฟด้วย โดย cooldown ของ dungeon นี้นะครับ จะรีทุกๆ 3 วันนะ ไม่ควรพลาดทุกประการ ไม่ว่าจะเลเวลไวแบบติดจรวด หรือจะไวเบที่จบปุ๊บเนี่ย น่าจะได้ประมาณ 400-700 อ่ะ คือพอประทังชีวิตได้อยู่อ่ะ เอาเป็นว่า cooldown ปุ๊บควรมาลงทันทีครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย เราจะเสียโอกาสไปเรื่อยๆนะก็คำแนะนำนะครับ ควรจะมีบาดแดนมาทุกครั้งนะครับ แล้วก็มี HE มาด้วยก็จะดี และอาชีพอื่นๆเนี่ยควรจะแจม monster ทุกตัวก็ดีครับ หรือว่าจะมีพีซิกนัมด้วยก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ และนี่คือเหตุการณ์หลังจากที่ลง TOT จบครับผม ตอนแรกที่ผมออฟคาถาแล้วได้ spell ออฟ22 มาเนี่ย คือผม cap แล้วทักไปอวดพี่ดีก่อนเลยครับ อารมณ์ประมาณแบบลูกเรียนจบแล้วเอาใบปริญญาให้พ่อดูอะไรประมาณเนี้ย แล้วพอพี่ดีเปิดไมค์มาคุยคำแรกที่พูดคือ สวะ มึงไปรีทิ้งเลย นั่นแหละครับ มันเลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่เพื่อนๆจะได้รับชมรับฟังต่อไปนี้ครับ เบมา 600 อย่างน้อยขอ spell หอมๆหน่อย continue หายไปแล้ว ผิด เป็นชานเกรด A Caster Please continue ใช้ไวเบ40 โอลิ5แล้วก็150,000 alright โอ้โห เริ่มละ หนังชีวิต โอ้โห แย่แล้วว่ะทุกคน พีท ไป เฮ้ย สองพี่ ไป เอา คืออะไรอ่ะ Caster Please continue อ๋อไอ้เหี้ยโอลิหมด ไป reset reset อันนี้คือผมยังไม่ได้ดูนะ ยังไม่รู้ว่ามันคือ spell เท่าไหร่ แต่ขอ spell อีกอันนึง พอละ สัก32ก็ได้ 33 34 35 36เอาอะไรก็ได้ มึง spell มาก่อน ฮึบ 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 โอ้ เชยแย่แล้วทุกคน โอ้ย continue เหลืออยู่5 เมตร ไป ไอ้สัส เชียร์แล้วทุกคน เลวร้ายมาก ต้องอธิบายก่อนนะครับ คือการออฟครั้งหนึ่งเนี่ย จะใช้ YB 40 โอลิ5 แล้วก็เงิน 150,000 ครับ ซึ่ง 1-5 ครั้งแรกเนี่ย มันจะอยู่เรทนี้ แต่พอครั้งที่ 6 ขึ้นไปเนี่ย มันจะเพิ่มเป็นโอลิ10 แล้วก็เงิน 300,000 นะครับ บอกเลยว่าหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาให้อั้นแค่ประมาณ 10 ครั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทรัพยากรหรือว่าจำนวนครั้งเนี่ย เราจะถูกอั้นไว้ทุกอย่างเลยครับ แล้วที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยแหละครับ มันคือเกินรอบที่ 6 ไปแล้ว ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มแล้วครับ เพราะว่ามันต้องเสียโอลิ10 เงิน 300,000 แล้วก็ไวเบอีก ผมเลยหยุดไว้ที่แค่นี้ก่อนครับ แล้วค่อยมาต่ออีกวันรุ่งขึ้นนะครับ โอ้โห โอลีไม่พอ หมดแล้วว่ะ GG ทุกคน วันที่2ของการรีออฟครับ ตอนนี้ เงินถุงเงินถังเหลืออยู่ 2.5M เพราะฉะนั้น อะไรขายได้ ขายไปก่อนครับ ข้าวยากหมากแพง ปึ๊บ ไอ้ steel นี่ขายได้ไหมเนี่ย โอ้โห อิชิบหายแล้ว จะพอใช้ไหมเนี่ย ได้มา700,000 3M คือจริงๆอ่ะ ผมก็อยากจะ stream นะเว้ย แต่ว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่มันทำต่อเนื่องไม่ได้อ่ะ นึกออกใช่ปะ แม่งเป็นคอนเทนต์ที่แบบได้วันละ 4-5 รอบเงี้ย แล้วไวเบผมก็ไม่พอด้วยนะเนี่ย เรื่องของเรื่องเนี่ย steel 200 กูก็ขาย steel 200 กูก็ขายแล้วตอนเนี้ย ไปพ่อหนุ่ม ฮึบ โอ้โห 30,000 ตังค์มึงไม่พออีก โอ้โห หลังจากขายทุกอย่างที่ขายได้ ตอนนี้ผมพร้อมแล้วครับ เป้าหมายของเราในวันนี้นะครับ คือการออฟคาถา เอา spell มาให้ได้มากที่สุด ของเก่าเนี่ยมี spell 2-2 อยู่นะครับ แต่ว่าพี่ดีบอกว่ามันกากมึงไปทำมาใหม่ ตามนั้นครับ เชื่อหัวหน้าดี ในหัว โอลิ 11 ไม่มีขาย ได้ เจอกันนักดาบ เฮ้ย 20 10 ไป วันนี้เอาจริง วันนี้ต้องได้ ถ้าวันนี้ไม่ได้ ค่อยเอาต่อพรุ่งนี้ ไม่เหลือทางเลือกแล้ว ตึ๊ดตึ๊ดพลังแห่งแมว เมียวเมาเมียวเมาช่วย โอ้พี่แจ็คกี้ ช่วยด้วย มันมาแต่ status enchant caster ไป โอ้โห อิน3ไอสัตว์เอ้ย
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
มะละกอกูหมดอีก ถ้ารอบนี้นะ ได้ spell 2-2 นะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น spell 2ช่องอ่ะ กูเอาหมดแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไป มาแล้วหนึ่ง พลังแมวเหมียวช่วยลูกด้วย โอ้ โอ้ย ไป ได้ครับพี่ผมเชื่อพี่ไป สเปลมา ผมเชื่อพี่รอบสุดท้าย เอ้าอะไรหมด
ええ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 。
หือโอ้โหโอลิ10เอาก็เอา รอบสุดท้ายของวันนี้ถ้าไม่ได้พักก่อน ผมเชื่อพี่แจ็คกี้ครับไป อุ้ย ดู reaction ผมยังไม่ดูนะ พอ กูว่าแล้ว 2-2 แน่นอน อุ้ย 3-2 ได้อยู่พอ จบ quest ว่ะจบ quest ว่ะพอแล้ว 3-2 พอแล้ว ก็ถือเป็นนั้นว่าเคลียร์ quest ทุกอย่างแล้วครับเหลือแค่เก็บเลเวลตัว wizard ให้มันครบ100ก็พร้อม war แบบ 100% แล้วครับแต่ก็อย่างว่าแหละ wizard มันเก็บเลเวลเองลำบากครับก็เลยรอแค่ TOT อย่างเดียวไปก่อนซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เลเวลอยู่ที่ 98 แล้วครับคิดว่าลงอีก 2-3 รอบเนี่ยก็น่าจะเลเวล100ได้แล้วก็อยากจะเลเวลไวอยู่หรอกครับแต่มันก็ต้องกินต้องใช้ถ้าเกิดว่าเอา wizard มาฟาร์มเนี่ยคือหาเงิน M แทบไม่ได้เลยต้องซื้ออย่างเดียวเลยครับและเซิร์ฟนี้เนี่ยเงิน M แพงๆถ้าใครอยาก earn ก็มาลองเล่นได้ครับแม่ง earn จริงๆนะ M ละ200เนี่ยเหลือจะเชื่อประจวบเหมาะกับที่ผมอยากปั้น Rogue พอดีครับเพราะว่าตอนฟาร์ม hunter เนี่ยมันได้วันละ 2M ก็จริงแต่มันต้องเติมปั๊มแบบเติมไม่พักเลยอะเพราะฟรีมันไม่ถึงครับตอนไม่มี Deviling เนี่ยแต่ว่าพอมี Rogue เข้ามาเนี่ยฟรีก็จะพอๆกับแอดครับแถมยิงไกลได้เหมือน hunter ฉะนั้นปั้นมาฟาร์มสิครับรออะไรล่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับเหมือนยกภูเขาออกจากอกบอกเลยว่าผ่านออฟเมลไปได้แล้วเนี่ยโอ้ยรู้สึกสบายใจเหมือนเดิมครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับถ้าชอบเล่น Rag หรือชอบดูคอนเทนต์เกี่ยวกับ Rag เนี่ยกดไว้เถอะครับไม่ผิดหวังหรอกโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย